กำลังฝึกฝน วิทยายุทธอยู่ นะขอบคุณครับสำหรับกุหลาบ พรุ่งนี้จะเริ่มงานเรียบร้อยไหมคะ <coughs> ไพ่บอกมันจะไม่ได้ดังใจบางอย่างแต่คุณก็ฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะดีเองแต่ว่าใจคุณ มันไม่ได้อะไรบางอย่างคือมันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับหงุดหงิดให้ระวังเรื่องอารมณ์หงุดหงิดเอาไว้นะจัดของขวัญเข้ามานะครับนะ <coughs> ดอกกุหลาบนะ หรือหัวใจส้มนะครับแล้วผมจะตอบให้ นะบอกแล้วว่าต้องมีของขวัญเข้ามา กดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์แล้วจัดของขวัญเข้ามามีหัวใจส้มแผ่นยันเนื้ออะไรก็ช่าง คุณศรีอ่ะคุณศรีให้ดอกกุหลาบมา1ดอกนะงานพรุ่งนี้นะคุณศรีมาครับนะ บอกแล้วให้จัดของขวัญเข้ามาก่อนนะคนละ1ชิ้น ต่อ1คำถาม นะเข้ามากัน นะ ดูนะครับนะของขวัญนะครับนะ ผมดูแค่3วันนี้นะครับนะถ้าไม่มีของขวัญถือสละสิทธิ์โดยอัตโนมัติ นะขอให้โชคดีมีสไตล์นะ นะ เอาเข้ามากันเพียงคนละ 9,999 ชิ้น นะจัดเข้ามาของขวัญแล้วจะถามอะไรก็ถาม <coughs> นะ เข้ามากันแล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะ ว่าเศรษฐกิจมันกำลังทรุด คนกำลังเป็นหนี้กัน20 ล้าน 20 ล้านคนนะตอนนี้เป็นหนี้ ในระบบแล้วส่งหนี้กันไม่ไหว มันเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ปล่อยบัตรเครดิตอ่ะปล่อยให้บัตรเครดิตอะไรนะคนได้บัตรเครดิตมาเยอะ แล้วตอนหลังก็มีบัตรเครดิตพ่วงประกัน มันก็เลยเหมือนกับว่าคนเป็นหนี้เยอะพอเป็นหนี้เยอะเสร็จเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าผ่อนไม่ไหวทำอะไรไม่ไหว ว่าไปตามจริงนะ คนก็เลยเครียดกันช่วงหลังๆเนี่ยนะโดนรถยึดรถไปก็เป็นล้านคันละนี่ก็ บ้านก็โดนยึดกันเยอะแยะเลยตอนหลังเนี่ยเพราะว่าส่งกันไม่ไหวเพราะว่าไปแบบกู้หนี้ยืมสินนะแล้วเศรษฐกิจก็มาเป็นอย่างเงี้ย มันทรุดลงทรุดลงทรุดลงอ่ะถ้าคนไม่ได้เตรียมตัวไว้อ่ะผมแนะนำให้ไปสวดพระคาถาเงินล้านคนก็ไม่เอากันทำไมไม่เอาล่ะเพราะว่า มันไม่ทันเห็นผลกับตา ผมเข้าใจนะเรื่องเนี้ย แต่ถ้าคนแบบว่ารอได้ อดทนได้มันจะค่อยๆดีขึ้นเองแต่ถ้าคนไม่ทำมันก็คือไม่ได้ นะ ก็ถามเข้ามาได้คนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับรายการในรอบนี้นะถ้าใครจะดูดวงนะ ขอบคุณมากนะคุณศรีที่ส่งดอกกุหลาบเข้ามานะ ก็จัดของขวัญเข้ามาครับมีหัวใจส้มเลยก็ได้จัดมาแล้วกันเดี๋ยวจะดูให้ นะ ใครจะดูอะไรก็ว่ามานะส่งของขวัญก่อนนะครับแล้วก็แชร์ไปคนละ 9,999 แชร์นะ อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะว่าคนเราเนี่ยตอนนี้ยุคนี้เขาเรียกว่ายุคก่อนมหาภัยสงครามใหญ่ทำไมถึงเรียกว่ายุคศิวิไล